พระแม่คงคาเทวีพระธรณีทรงคุณพระรัศมีรุ่งเรืองประเสือเมืองประสงมือ โอวันวันโตยสติโนโมพุตตาปิตัสสะภาโวอินทนา ตระโทประสา สติ ขันธปานังอธิปติมหาราชายสติโสพุทธแห่งโคตรจักรวาลจงเล็งญาณพระโสตจักสุธาตุ ในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์พ่อพระครูวีรธรรมวิเชียรด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดท่าบัวทอง เป็นผู้ประกอบกิจมงคลพิธีในครั้งนี้จะได้ขอพระพรชัยให้ประสบความสวัสดิมงคลที่ราชโชคเจริญสุขฤดูโศกฤดูภัยประสบชัยชนะสมบูรณ์และจะปรารถนากิติผลสิ่งใดๆในการจัดงานแข่งขันเรือยาวในปีนี้อันเป็นไปโดยสุจริตขอให้สำเร็จตามมโนรสกอบด้วยบริขารบริวารเกียรติคุณอเนกสุนทรากรบวรผล ประสบสิ่งที่มงคลทุกทิวาราตรีกาลเทอญ